สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะเฮไปไหนกันเนาะ เจอโจทย์แล้วเหรอ รอด้วยรอด้วยอย่าเพิ่งปล่อย
เอาให้พวกอูดู
มันคืออะไร คืออะไร
โอ้
งู
หากันทั้งวันวันนี้
อ๋อ
อยู่ในท่อนี่ตกลงจะเอายังไงจะเอาให้เห็นอย่างนี้เลยใช่ไหมโอ้ยผมปล่อยแล้วผมวิ่งเลยนะ
ไหนอะ
ผมปล่อยแล้วผมวิ่งเลยนะ
ในช่องเหรออ๋อที่ปิดอยู่นี่เหรอ
เอาเปิด
เอ้า
ว้าย
มันไม่ออกมาเห็นไหมนะ
ไม่ยอมออกอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยแล้วทำงูเห่าจริงๆเหรอตัวอ้วนไว้
มันออกมาจ้าเอ๋หนูเมื่อเช้าอยู่หน้าบันไดอ่ะ
มันหากันสองรอบแล้ว
เอาไม้นี่เดี๋ยวถ้าปูเดี๋ยวผมทำให้เอานี่
เพราะ
ถ้าปูอย่าทำอย่างนั้นถ้าปูอย่าทำ
โอ้ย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 โอ้
โอ้ย เล็บ
อุ้ยแลบลิ้นอ่ะแลบลิ้นอ่ะ
ย ลิ้นนะ
จริงๆงูเห่าจริงๆเหรอ
ฮะงูเห่าเหรอ
แลบลิ้น งูเห่างูเห่าแลบลิ้นอยู่น่ะ
อ้าวไม่เห็นเห่าเลย
พี่แดง พี่แดง
เอาทำไมซูมไม่ได้วะกล้อง
ไม่ใช่ไหม
โอ้ยเอาหัวแล้วหัวออกมาแล้วหัว
เอา
ไม่ใช่งูเห่าไม่ใช่
เฮ้ยหัวแดงๆอ่ะ
แดง โอ้ย
ไปไหนแล้วล่ะ
เข้านี่เข้านี่แล้ว
หัวแดงๆอ่ะ
งูไอ้นี่ งูคอแดง
โอ้โห
เอา
มันวิ่งมาทางเราอีก
อิดบล็อกหนูล่ะพี่
โอ้
อินบ็อกอ่ะ
แดงพี่แดงอิดบล็อก
เอ็ดบล็อกทิ้งเลย
ไม่เป็นไรพี่ มันหนีแล้วไปเอาอิฐบล็อกให้สามนีด้วย
มันอยู่นี่แหละอยู่ตรงนี้แหละโอ้ยแล้วช่างตั้มก็มาไลฟ์สดตรงนี้แหละ
เมื่อเช้าช่างตั้มก็หาทีไม่เจอ
เอาตายแล้วมันวิ่งมาทางคน
จับพลิกไปพลิกมาไม่เจอ
นี่หัวมันเป็นคอแดงๆอ่ะเห็นเลยเมื่อกี้
ไม่มันวิ่งมาทางเราไงนะคะที่ตกใจคือมันวิ่งมาทางที่คน
คอแดง
อันที่ตกใจคือพี่พากันวิ่งไง
อยู่ กระโดดมาทาง
ถ้าพี่หนีไม่วิ่งหรือไม่วิ่งหรอก
นี่มันเข้าไม้ผูกนี่แล้ว
หนูเห็นหน้าลอยออกมาก็กลัวเนาะ
พี่แดงมาจับอิฐบล็อกมาเนี่ยเอาอิฐบล็อกเขาน่ะ
ว้าย
เมื่อเช้าน้องสาวมันไปแล้วมันน่าจะมา
ก็จับอิฐบล็อกแล้วนะระวังดีๆเด้อ
ไม่ใช่มีอีกตัวเหรอในอิดอ่ะ
ห่วยรถสั่งว่า
ดูดีๆนะพี่
เรียบร้อยเอา
มาแล้ว
วันที่16เนี่ยรู้เรื่อง
ตามหาอยู่ในนี่เรามาปล่อยแล้ว
นะคะมันก็ซ่อนตัวดีมากเลยนะ
แบบคือถ้ากลัวจับพลิกแล้วพลิกอีกถ้าภูไม่เห็นงู จ๋า อ๋องูเข้าบ้านหนู เอางูมาปล่อยเอางูมาปล่อย
โอ้ปล่อยนะ
จ้า มันวิ่งมาทางก้นอ่ะ
พอดีปล่อยมันแล้วมันจะกระโดดกลับคืนมาหาเราอ่ะ
ก็เลยกรี๊ดกันใหญ่เลย <laughs> พี่นี่นะพาหนูวิ่ง
เมื่อเช้าช่างตั้มก็หาตั้งนานเนาะน้องเนาะสามณีเมื่อเช้าเนาะ
จ้า พี่ตั้มก็หาไม่เจอถ้าภูกับพลิกไปพลิกมาไม่เจออิฐบล็อกก้อนนั้นแหละ
อืม
พลิกไปพลิกมาไม่เจออ่ะหนูก็เลยเห็นตรงอะไรหัวมันมุดมุดเข้าเข้าออกออกว่าคางคกก็ไม่ใช่ก็เลยมาส่องดูอ้าวทัพภูมาได้ยังไง
อืม
ไม่รู้
ส่องแล้วส่องเอามือจับแล้วจับอีก
มันเป็นงูแดงงูแดงเฉยๆ
อืม
จับอิฐบล็อกเคาะก็ไม่ออกอ่ะ
นะคะย่าหนิง
ก็อยู่ในอิฐบล็อกอุ้ยพูดแล้วหวาดเสียวแทนทัพภูมากเลย
กลัวเป็นงูเห่าไงเป็นงูแดงนั่นแหละ
อืม
แล้วพี่แดงก็ก้มก้มเงยๆอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงหน้าอิฐบล็อกอ่ะก้มอย่างเงี้ย
น้องสามณีกำลังเล่าว่าเจองู
แล้วเมื่อกี้มัน ก่อนมันจะออกมานะมันแลบลิ้นอ่ะโห
แล้วไปหาเจองู
ใช่
โคตรยาวมาก
ตามก็หาตั้ง
น่ากลัว
อ้าวลุยเลยลูกพี่
หาดูสิ
ลูกพี่หาเลยเร็ว
โอ้ลูกพี่ตาไม่ค่อยดี ตัวนี้ตาไม่ค่อยดี
เงือกไหล
ลูกพี่หามาตาไม่ดี
ก็ปล่อยเป็นที่เรียบร้อยนะพี่
อ่ะ เดี๋ยวเขาก็ไปไหมเพราะว่าลูกข้างคกหลายวัน
เขาไปหาข้างโคืก
อ ม
ลูกคางคกมันเยอะ แล้วมีคางคกตัวหนึ่งแอบอยู่ในอิฐบล็อก
อ๋อ อ๋อ
ตัวที่นี่นั่นแหละขอหวยนี่แหละเขาไปแอบอยู่นั่นเพราะว่าเมื่อคื
อืม
สามณีไปขอหวยอีกต่างหากว่าแม่มณีว่านั่น
นหนูบอกว่า ขอให้แม่อยู่รอดปลอดภัยจากปากงูปากหมานะเขาเลยไปหลบในอิฐบล็อก
อืม
ตอนนี้ก็ยังปลอดภัย
อ๋อ
ยังไม่โดนงูกิน
ขอเลขอีกจัง
ดีใจที่แม่ปลอดภัยนะคะดีใจที่งูไม่ได้กินแม่เนาะ
อืม ตอนนี้ยังอยู่อยู่เนาะ
ยังอยู่ยังเห็นตัวเป็นเนาะครับภูเนาะ
อืม เขามาทำอะไรเขามาคลอดลูกเหรอเริ่ม
กำลังท้อง
อืม
กำลังท้องเขาต้องคลอดในน้ำแล้วแถวนี้ไม่มีน้ำ
ค่ะ อืมเขาหาที่คลอดไม่ได้เนี่ย
เขาก็เลยไปอยู่นั่น
แล้วเวลาเปิดไฟแมงมาอยู่ที่นั่นก็หากินกับแมง
ใช่
อืม
แมงอยู่บันได
แล้วเจ้านี่ได้กินก็มาเลยทีเนี้ยคือเอ่ยถึง
อืม
ธรรมชาติ
ปุ๊บมาเลยเจ้านี่รู้ดีแท้ๆเลย
เหมือนเรียกเขามา
รู้ดีแท้ๆเลย
ใจเนี่ย
อืม
ก็อวยพรให้เขาอยู่รอดปลอดภัยเขาปลอดภัยจริงๆพี่ฮอลลี่
วิ่ง
อืมนะ
ไม่งั้นเขาก็โดนงูกินไป
นะคะงู
สงสารเขา งวดก่อน
เดินมาวิ่งตลุดเลย
งวดที่ให้ 8335นะให้
วิ่งเพราะว่างูมันกลับมาที่เดิมนะคะ
อ่าฮะ
ถูกทั้งบนทั้งล่างไง
FC จ๋านะคะเนาะมัน
ค่ะ
เมื่อคืนก็เลยจับดูอีก
ปล่อยตรงนี้นะคะปล่อยกันตรงนี้
เต็มเต็มเลยไปดู
เข้าไปดูในคลิปนะคะ
แต่ตอนหามาเจอเมื่อเช้าว่า
จ้ะ
คลิปช่อง
มันวิ่งเรานะคะงูวิ่งเรา
ชัยชัยชาแนล
ชัยชัยชาแนลนะคะ
อันนี้มันอยู่แต่มันไปไหนก็เลยกลัวนะคะกลัวเพราะว่ากลัวเป็นงู
ไปดู ว่าท่านให้โชคหรือเปล่านะคะ
เห่างู
จ้า
แต่เขาเรียกว่างูคอแดง
แม่อุทัยเทวีเนาะ
จ้าแม่อุทัย
ค่ะ
งูคอแดงนะคะงูคอแดงเนาะน้องสามณีเนาะ
เทวี ใช่ค่ะคอแดงนะคะน่ารักน่ารัก
<laughs> น่ารักแลบลิ้นยาวแพบเลยอะ
เรื่องนี้ยาวตกใจกันหมดเลยนะคะน้องสามณีบอกน่ารักน่ารักบอก
ต้องทำใหม่แล้วตรงนั้นไม่ให้มีอิฐบล็อกแล้วกลัว
อืมถ้ามันโล่งๆมันก็จะไม่มีอะไรหรอกเนาะ
ค่ะ นี่หนูกลัวนี่เข้าห้องน้ำนี่ใครมาอาบน้ำดึกๆ
จะเอาหน่อไม้
อืม หมดแล้วเหรอ
ไม่เห็นจริงๆนะนี่ถ้าเมื่อกี้เป็นงูมีพิษเสี่ยงนะ เสี่ยง
อันนั้นไม่มีพิษเหรอ
ไม่มีพิษงูคอแดง
อ๋อเหรอ
ไม่งั้นผมจะทำอย่างนั้นเหรอ
อืม
เร็วแล้วมันหนีเร็วคุณพอลลี่ เขาหนีเร็วมากเห็นไหมแป๊บเดียวหายเลย
อ๋อเขาเคลื่อนตัวเร็ว
แต่ถ้างูมีพิษเนี่ย
ก็ช้า
ฉันมีอาวุธนะฉันไม่กลัวเธอนะก็จะขู่อยู่ตลอดื
ๆอ ม
แต่นี่งูไม่มีพิษเขาจะเลื้อยไปเร็วเขาจะหนี
โอ้โหรื้ออิฐบล็อก
รื้อดูดิ
จบสิ้นภารกิจหน้าที่
คือถ้าไม่รื้อคืนนี้คือนอนไม่หลับเพราะว่า
<laughs> ตั้งแต่เช้าเลยไหม อืม
เห็นสองรอบคือมาจ่ออยู่ตรงนี้สองรอบ
ไอ้อ้อย
นะคะ
อือฮึ
นะดีจ้าแม่กุหลาบนะ
เมื่อเช้าตื่นขึ้นมา
ครับป้า
เขาก็อยู่นี่เลย
กุหลาบ
อยู่หน้า
ค่ะ
รถนะ
บันไดนี่เลยกำลังจะเอาขาลงมา
สวัสดีค่ะลูกออย คุณละม่อมบาสวัสดีครับพี่แดงสวัสดีครับ
โอ้โหกรี๊ดลั่นเลยขากำลังจะเหยียบนะคะ
คุณนะคุณละม่อมบา
อือฮึ
และทีนี้พอ
ครับคุณแก้วโซดอนนะสวัสดีครับ
เรียกคนมาดูปั๊บเขาก็เลยมุดไปในใต้รังดำๆ
สวัสดีครับขอบคุณนะ
ค่ะ
รังข้าวสาร
คุณแก้วโซดอน
ก็รื้อยังไงก็ไม่เจอพี่ตั้มก็ช่วยกันรื้อ
นะครับคุณแม่ว่า
แล้ว
หาไม่เจอ
งูยี่ห้ออะไรครับ
เออแล้วคนก็อยู่ก็ตั้งเยอะเนาะหลายตาด้วยนะที่ดูนะแล้วมันหาย
ใช่ ใช่
แก้วคุณดอน
หายเข้าไอ้กดไอ้นี่อี
หายเข้าอิฐบล็อกแล้วเลยแบบเมื่อกี้นี่แหละมันไป
อืม
แล้วก็ลองทดสอบ
มุดไปขดอยู่นะคะ
เขาเคลื่อนไหวได้เร็ว
แล้วทีนี้นี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนี้ไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่
เร็ว หายไปภายในแวบเดียวเลยนะ
อือฮึ
พอนี่อาบน้ำเสร็จปุ๊บออกมาก็พะวออยู่หน้าบันไดคือเก่า
เป็นงี้งูไม่มีพิษ ถ้างูมีพิษนี่เขาจะ
อยู่ที่เดิม
เนี่ยตอนเนี้ยตอนที่ยังอ่ะมันอยู่ใต้
ผู้แน่นอน
เออ
เนี่ยน่ะในอิฐบล็อกเลยนะ
อืม เห็นไหมเห็นไหมถ้าภู
แต่ไงก็กลัวไว้ก่อนดีกว่า
ก้มเงยๆอยู่ตรงนี้แล้วมันก็อยู่ในอิฐบล็อกนี่
อืม อืม
นะส่งสติ๊กเกอร์
อืม
อยู่ในอิฐบล็อกนี่แล้วถ้าภูมองไม่เห็นแล้วภูบอกมอง
อืมไม่เห็นน่ะ
โซดอนนะไอออยดีดีก้าคุณละม่อมคุณแก้ว
ไม่เห็น
นะคะ
อาบน้ำเสร็จมันก็มา
มันน่าประหลาดใจนะเขาได้ส่องเข้าไป
อาบน้ำเสร็จก็มาอยู่ที่เดิม
เนี่ย
ใน ส่องดูไหมได้ส่องดูไหม
นะเนี่ยนะ
ทีนี้ก็สบายแล้ว
จับมันนะ ไม่ได้ส่องเลย
อืม
นู่นไปดูที่ผมไลฟ์สดอ่ะ
จับ จับ
เนี่ย
จับข้อเคาะ
ผมเอาไปแย่ไว้
จับข้อเคาะพลิกไป
อืม
เอามือไปจับนะเอามือไปจับ
พลิกมามันก็ไม่ออก
ใช่ใช่ถ้าปู
ด้วยนะ
เออเอามือไปจับด้วยนั่นแหละ
ใช่ใช่ถ้าปูไปอยู่แต่ตรงนั้น
เนี่ย
เออ
เนี่ย
อืม
อืม
มันอยู่ในซอกอิฐ
พลิกฮะ
เออ
เนี่ยเอามือไปจับเลยนะเนี่ย เนี่ย
ถ้าปู
<laughs> อยู่ก้อนนี้ใช่ไหม
อืม
ถ้าเป็นงูเห่ามีโอกาสโดนนะ
เนี่ย อืม
โดนเลยแหละ
โอ้ย
ถ้าเป็นงูเห่างูจงอางเอ้ย
นะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ <laughs> ข่อยบ่ขอมาเงินใส่ชาแนลสักอาทิตย์หนึ่ง <laughs> นะ
นะคะเดี๋ยว ทำความสะอาดก่อน
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ